สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ AC นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมจะอัดคลิปนี้ให้ทุกคนดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไป test ของเกรียนมาแล้วผมรู้สึกว่าแม่งยังเกรียนไม่พอสำหรับการที่ว่าทุกคนเนี่ยรอผมทำคลิปมาหลายวัน แต่ว่าของเกรียนมันได้แค่นี้เหรอผมเลยให้แอดมินเนี่ยไปแก้มานะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดนะครับก็คือปืนนี้จะยิงไปติดขอบ map แล้วลอยแบบไม่มีขีดจำกัดนะครับแต่ว่าถ้าแค่ลอยเฉยๆเนี่ยมันจะหัวร้อนไม่มากเพราะว่ามันดิสแล้วมันก็กลับเข้ามาใหม่ได้นะครับแต่ว่าผมเพิ่มเข้าไปด้วยก็คือติดพิษแถมปั๊มยาไม่ได้ก็คือมึงต้องลอยเฮ้ยลอยไม่กระดกลิ้นมึงต้องลอยนะครับแล้วก็รับชะตากรรมของตัวเองก็คือตายเซตแตกเรื่อยๆนะครับซึ่งผู้ร่วมชะตากรรมของผมก็คือฟิกกับจุ้ยจริงๆอ่ะมันมีปืนเกรียนอีกหนึ่งอย่างที่เขาทำเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าผมจะไม่อยากเฉลยเพราะว่าหลายคนบอกว่าพี่ภูมิครับเวลาพี่เฉลยเนี่ยคนดูมันแบบเผื่อพวกมันมาดูแล้วมันจะไม่ลุ้นแล้วมันอาจจะหัวร้อนปลอมนะผมก็เลยแบบไม่เฉลยแล้วกันแต่ผมรู้ทุกคนอยากรู้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้และอยากตามผมมาเล่นนะครับก็สามารถไปโพสต์ในกลุ่มเพื่อตามมารับโปรโมชั่นพันได้เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เนี้ย เซตมันจะยิงเวลายิงเยอะนะครับยิงมากเท่าไหร่เซตจะเปลี่ยนสีมากเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้มีแค่5 kill 10 kill แล้วก็20 kill นะครับแต่ว่าตอนนี้มัน bug เขายังไม่ได้แก้นะครับก็จะเป็น RGB 20 kill เลยนะครับแต่ว่าหลังจากนี้หลังจากโปรโมชั่นใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะมี5 kill 10 kill 20 kill นะครับแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนแค่ kill แล้วเปลี่ยนสีไม่ได้แค่นั้นนะมันยังมีบวกความสามารถเข้าไปด้วยก็อาจจะปืนยิงแรงขึ้นหรือไม่ก็ชักแม็กไวขึ้นหรืออะไรแบบนี้ก็ว่าไปนะแต่ว่าสำหรับใครที่ตามผมมาก็ไปโพสต์ได้ซึ่งจริงๆเซิร์ฟเวอร์เนี้ย ผมกะ มาเล่นกับแก๊ง GTA ผมประจำเลยนะเพราะว่าพวก GTA เนี่ยมันบอกผมว่า เฮ้ยหา WarZ เล่นเถอะผมก็เลยแบบ จัดไห่ละกันผมก็ว่าจะมาทำ clan เล่นนะก็คลิปนี้ผมบอกเลยว่าการแกล้งอาจจะเปื่อยนิดนึงนะเพราะว่าอะไรอย่างแรกเลยผมเปิดชื่อดูไม่ได้ผมต้องมาแบบล็อกเมาส์ตามตัวพวกมันอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงนะครับเดี๋ยวผมพูดแล้วพูดผมหาก่อนตัวแรกเอาใครดี นี่ไอ้จุ้ยนี่ไอ้จุ้ย ผมดูไอ้จุ้ยดิไอ้จุ้ยอยู่ไหน เดี๋ยวผมจะเล่นเนียนๆเลยครับแบบเป็นเด็กน้อยยืนหน้าเซฟอะ อุ้ยไอ้จุ้ยหาย อย่าบอกนะไอ้จุ้ยหายไปแล้ว
โอ้1-1 1-1กับคนในตี้กูไม่ไหวหรอกคนในตี้กูตึงจบปะ
ดูแป๊บ ดูดิไอ้จุ้ยอย่าบอกนะไอ้จุ้ยหายตอนโดนผมยิงอะ
เออไม่ได้ตึงหรอกกูชนะมึงแล้ว เฮ้ย
หลุด
เอา
ไอ้เหี้ย
เจอเป็นเหี้ยอะไรเหล่าเออ
แม่งหลุดเฉย เพราะผมดูจากทรงมันน่าจะแบบ เด้งไปทะลุแมปเกินครับเดี๋ยวรอดูก่อนเวอร์ชันอัปเกรดผมมันกระเด็นเวอร์เกินไปหรือเปล่า
คอมไม่แรงก็เล่นได้แต่ภาพประกาศภาพประกาศคอมเนี่ยมึงมีปัญญาซื้อคอมกูไหมล่ะ
เดี๋ยวไอ้จุ้ยก่อนละกันเพราะไอ้จุ้ยมัน stream มาสักพักนะครับแต่ไอ้ฟิกมันเพิ่งมาไอ้นี่ก่อนละกัน
กูหลุดเลยเซิร์ฟกาก
โอเค โอ้โห
เซิร์ฟกากเซิร์ฟกากเซิร์ฟกาก
เฮ้ยไอ้จุ้ยอยู่นี่โอเคผมตามเป้าแม่งก่อน
เอามึงได้หนึ่งแล้ว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
กูติดพิษด้วยมึงเอายาแก้ถอนพิษมาให้กูด้วย
<laughs> กูติดพิษด้วย ตึ๊บตึ๊บและตัวผมชื่ออะไรไม่ชื่อชื่อ IX โอเคจุ้ยอยู่นี่ ผมรอไอ้จุ้ยออกนะครับ โอเคมึงออกไปก่อนนะไอ้จุ้ยเดี๋ยวเจอกู มันอยู่ไหนวะโอเคเจอละ
อะไรอะไรไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันครับ
รอ
ไม่ เอ้ย
เอ้ยเอาว่ะ1-1ว่ะ
ตีมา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 
เชียมีการ1-1กันด้วย โอเคจุ้ยมาละโอ้ยไอ้เฮียหลุดเหรอ
ตีมาตีมาเลขสอง ตีกูมาดิเฮียซีมึงหลอนปะเนี่ย
โอ้ยเฮียแม่งหลุดรัวๆเลยทุกคน
ใช่หัวเออสวยสวย
ผมว่าที่มันหลุดอ่ะเพราะว่ามันไม่ติดแมปแน่เลย
มาละมาละมาเดมาเดเอ้ยโอ้ยหลุดอีกแล้วเซิร์ฟกากไอ้เหี้ย
มันไม่ลอยไปเรื่อยๆวะ
เวยคอมก็แพงไม่แรงได้ไงวะเย็ดแม่
แม่งทะลุ map ไปเลยสงสัยกระเด็นไกลเกินเฮ้ยนี่ไอ้ฟิกนี่ฟิกลองไอ้ฟิกมั่งดิ
เจอในสัตว์
ไอ้เฮียจุ้ยด่าเซิร์ฟไม่หยุดเลย
คอมกูการ์ดจอทีเอ็กแรงกว่ามึงเยอะเว้ย
เดี๋ยวผมจะทำให้แม่งไม่รู้เลยนะว่าผมเป็นคนมาแกล้งซึ่งผมเนี่ยขาดการแกล้งไปเป็นเวลาหลายอาทิตย์ผมเซียนมาก
กู เออก็มึงบอกว่ามันจะเสือกดิ
โอเคมันอยู่นี่เอาว่ามีการขอ1-1กันป่ะ
ไอ้เหี้ยคุย
ฟิกไปไหนวะ โอเคจะ1-1ว่ะเยสเค มึงเตรียมตัวเลยไปนอก map <laughs> ไอ้ฟิกลอยไปแล้วผมว่าหลุดชัวร์ไม่น่ากระเด็นออก map นะครับน่าจะหลุด
ไม่เอามันจะยิงกูอีกแล้วไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
<laughs>
มึงจะดึงกูหาพ่อหาแม่มึงเหรอไอ้ควายมึงปัญญาอ่อนเหรอไอ้โง่แอดมินนะไอ้ควายมึงเห็นไหมกูหลุดเย็ดแม่เดี๋ยวกูไป
กูไม่ได้ดึง
stream แม่งเลยไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ดึง
คุยยิ่งหงุดหงิดอยู่ไอ้เหี้ย
มันไปของมันเอง
กูหนึ่งหนึ่งกันอยู่ว่าศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชาย
เฮ้ยเดี๋ยวผมดูปืนเก่าก่อน เดี๋ยวผมจะลองปืนเก่าๆก่อนนะที่มันแบบหลอนๆน่ะไหนวะ อันนี้ drop ปืนอันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นเดียวกันนะครับ อ่ะแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่าที่มันกากนะครับแต่ว่าความสามารถคล้ายๆกันก็คือเวลายิงแล้วมันจะปั๊มยางไม่ได้แล้วก็ติดพิษนะครับแต่ว่ามันกระเด็นไม่ไกล
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขอลองหน่อยละกัน
ชอบสลือเรื่องชาวบ้านในแอดมินเนี่ยเดี๋ยวกูตบปากแม่ง
ชอบเสลยเรื่องชาวบ้านไหนวะเดี๋ยวผม
โว้ย
test ก่อนเอามานี่โนปั๊มยา
ไอ้เหี้ย
ฟิกมายังวะ
เย็ดแม่ไอ้เหี้ย ไปแล้วเบื่อพวกสวะลืมเพื่อนโอ้ไปไกลๆส้นตีนกูไปไอ้โง่
ไหนวะ ไอฟิกมันอยู่ไหนวะ
ร้องบอกเบื่อพวกสวะลืมเพื่อนไม่แหกหีแหกตาดูตัวเองเลย
อันนี้ไอจุ้ย เอ้ยผมเจอไอฟิกแล้วผมเจอไอฟิกแล้ว
ไอ้เหี้ยคุยแม่ง
ออกไปเดี๋ยว หรือผมจะเอาเดินเอ๋อใส่มันดีวะเฮ้ยอันนี้มันเดินเอ๋อด้วย อันนี้ไอจุ้ย ผมรอไอฟิกก่อน ผมยังไม่อยากดึงนะผมยังไม่อยากโชว์ตัวมากผมอยากเล่นเนียนๆนะครับ ถ้ามันไม่รู้ โอ้โหเหี้ยปืนแม่งยิงเป็นสีลุ้งเลยว่ะเส้น
อะไร
ผมรอมันออกไปไกลๆก่อน เฮ้ย 1-1ว่ะ
นี่กูอยู่เนี่ยกูอยู่เนี่ยหลังมึงเนี่ย หลังมึงเนี่ยกระโดดอยู่เนี่ย
อย่าบอกนะปืนนี้ก็หลุดอ่ะ ว่าปืนนี้ก็หลุดชัวร์
มึงจะดึงกูหาพ่อมึงเหรอ
กูไม่ดึง
เฮ้ยมึงเอาไงวะ
โอ้ปืนแม่งยังไม่สมบูรณ์แต่เหี้ยฟิกมันร้อนเหี้ยอะไรของมันมันนึกว่ามันโดนดึงนั่นน่ะ
คุย เหี้ย เดี๋ยวเย็ดแม่ สืบปากแม่งเลย
แม่งเหมือนไอ้ปืนนี่เลยที่ผมเคยใช้อ่ะปืนที่ทำให้มันหลุดออกจากเซิร์ฟแบบไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เว้ย จ้าแข่งโอ้ยงุนหงิดไว้เหี้ย
งุนหงิดไปเฮียคือเมื่อวานอ่ะมันกระเด็นน้อยแต่ว่าวันเนี้ย
มึงเป็นโรคเหรอฮะไอ้ควายดึงไม่เลิกไอ้เหี้ย
มันกระเด็นไกลและติดขอบ map และหลุด ใครดึงมึง
คุยกูไม่หนึ่งหนึ่งละกูพอละ
โอเค
เย็ดแม่
อย่าไปหนึ่งหนึ่ง
ดูแม่งดึงดิไอ้เหี้ย
แอดมินมันไม่รู้แอดมินมันไม่รู้ภาษาใช่ไหมฟิก
รำคาญ กลัวพ่อมึงอ่ะมันมีคนดึงกูไอ้โง่
กลัวพ่อมึงอ่ะมีคนดึง
มึงมาใหม่มา
เฮ้ยเอาว่ะ
แล้วถ้ามันมีคนดึงกูไม่เอาแล้วนะ
เออ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยคอครับ คอคาร์บอนจุ้ยไม่ถูกใจหรอคะหรือว่ามันไม่น่ารักหรอ
คอขับบอลจุ้ย มาดีมาดี
ยิงหาแม่ กุยแล้วเมื่อกี้มันดึงไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันดึง
ดึงผิดคนนะเป้าไอ้เหี้ยชื่อนั่นอยู่ใกล้กูไงโง่
ใครดึงมึง
ควายพ่อมาไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย
ไอ้ฟิก
เงียบปาก
ผมว่าเป็นเพราะแมปนี้แน่เลย
ไปแม่มึง
ตึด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 
มึงดิ้นไปหาแม่มึงเหรอกลัวเหรอ
ผมว่ามันรู้แน่เลยว่าไอ้คนชื่อ IX คือคนยิงมัน มึงที่ถามแม่มึงเหรอ
มากูหัวกับมันหน่อยมา
เออ กระเด็น
ดึงหลุด ดีจริง ดีจริงโดนดึงหลุดกูก็งงวัดปักเลยเฮียงงเลย
ดึงหลุด มันนึกว่าดึง
กูงงเป็นไก่แจ้มีซอนเลยสัตว์คุยเฮีย เย็ดแม่เล่นไม่รู้เรื่องจริงๆไอ้เฮีย
ใครดึงมันวะเฮีย
คุย
ย้าย map ฟิกย้าย map อย่าลงไปเออย้าย map พี่อยากลอง map อื่น
กูไม่เล่นแล้วนะ
เออ
ไอ้เฮียดึงกูดูแล้วกันดึงหาพ่อหาแม่มึงรู้อีดอก ทางเย็ดในละคุณนี่เฮีย
มีนึกว่ามีคนดึงมันเฉยเลย เดี๋ยวพักไอ้ฟิกก่อนไอ้จุ้ยดิ โอเคมึงอยู่นี่
กูแตกกูแตก กูตายเลยเย็ดแม่งเอ้ย
จุ้ย เสียงไอ้จุ้ยแม่งดังวันนี้ผมไอ้ฟิกแล้วกันนะครับ จัดให้น้องรักผมแบบแจ่มๆ
มึงไม่ชนะกูนี่ไอ้ควาย
<laughs> ผมว่าถ้ามันไม่หลุดนะเดี๋ยวผมให้เขาไปแก้นะครับ
ไอ้เหี้ยกูโดนดึงหลายรอบแล้วด้วยกูไม่อยากเล่นละ
กูโดนดึง
ควายดึงหลุดดึงหลุดดึงหลุดเอาเงียบปากไปเหี้ยแก่กระทืบปากแม่งเลย
ดึงหลุด เป็นไงวะ
คุยแม่งโดนดึงเอาดึงเอา
ไหนวะไอ้ฟิกโอ้โหท่านเปิดชื่อ
เดี๋ยวถ้ากูโดนดึงอีกนะกูพอละ มึงไม่ดึงกูอ่ะกูบอกให้มึงดึงกูอีกทาสหมา
มึงจะปิด stream เลยเหรอ เออมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ตีมาดิ เลข9
ผมปล่อยไปก่อนนะครับ ชึบชึบ มันมีปืนหนึ่งดิว่าวะที่เขาทำแล้วมันไม่หลุดอ่ะ
ยาอ่อนแอดมินน่ะดึงกู
อันนี้น่าจะใช่นะชึบ ผมว่ากระเด็นไกลอีกอันเนี้ย
อะไร
อันนี้ใช่ชื่อไอฟิก
ไม่มึงไม่ทำไมกูต้องให้มึงอ่ะแล้วอ่ะแล้วกู
หนึ่งดิ
แล้วกูชนะกูได้อะไร กูถามแต่กูชนะกูได้อะไรฮะกูถามมึงดิ
ผมว่าจอมันเห็นว่ามันกระเด็นนะผมแปลกใจที่ว่าทำไมมันคิดว่าผมดึง แต่ดีข้อดีคือวันนี้มันจะไม่รู้ว่าผมเป็นคนทำ ชึบชึบชึบ ไอเอฟโอเคเฮ้ยตีเดียวกันออกว่ะ ไปไหนแล้ววะไอฟิกออกไปอาละวาดแล้วเหรอ มันยังหาตัวคนทำไม่เจอนะครับตอนเนี้ย อุ้ยเฮียแอดมินไอ้นี่มา
เอาตัวเดียวกันเอาตัวเดียวกันเชื่อผม
เชี่ยเอาว่ะ ไอ้เฮียฟิกรายงานหน่อยฟิกเก็บไปแล้ว
ตายกูเองไอ้สัตว์ดูด้า เฮีย
อันนี้จุ้ย
เพื่อนเราอยู่ข้างหลังคนหนึ่งโดนลุมเซิงโดนลุมเซิง
ไอ้ฟิกอยู่ไหนวะ
เอาดิเพื่อนเราโดนลุมเถิมแม่งเกินไปว่ะ
ว้าวอย่าทำอะไรกู ไอ้ฟิกไปไหนวะ แต่ถ้าไอ้ปืนเนี้ยถ้าผมยิงมันอะแล้วมันหลุด
กูตาย ไอ้ยาย
<laughs> แล้วถ้าผมใช้ปืนเนี้ยข้อดีคือ มันยังเสียปืนนะครับข้อดีคือ น่าจะดีกว่าปืนอื่นวะ แม่งจะหลุดอย่างเดียวเลยจิตใจอะมันเกินไปหรือเปล่าโอเคผมเจอไอ้ฟิกอะ คือผมต้องให้เขาไปแก้นะครับให้มันแบบเปิดชื่อได้ ไม่งั้นนะมึง บ่ไหวคือคัก เฮ้ยมันออกแล้วมันออกแล้ว ปัง <laughs> ปืนเฮียนี่เหวอ <laughs> ไอ้ฟิกตายอันนี้กระเด็นไม่ไกลอันนี้กระเด็นไม่ไกล
โอ้เนี่ยเล่นอีกละ
ปืนนี้กระเด็นไม่ไกล
ห่วยไอ้เหี้ยห่วยกูไม่เล่นละกูไม่เล่นละ
ปืนนี้กระเด็นไม่
เอ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ ห่วย
เดี๋ยวกระเด็นหลุดเดี๋ยวกระเด็น เดินถอยหลัง
เหี้ย
แม่งเดินถอยหลังเฉยเลย
มึงจะดึงหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอไอ้เหี้ย
จริงๆในหัวผมคิดไว้ก็คือผมยิงมันใช่ป่ะให้มันลอยขึ้นไปบนฟ้านะแล้วก็ติดพิษแต่ปัญหาคือ เหมือนเขาทำโค้ดมาประมาณว่า ถ้าใครกระเด็นออกแมปเนี่ย ให้แม่งเด้งออกเกมมันเลยเป็นอย่างนี้นะครับผมบอกเลยโอ้โหต้องให้เขาไปแก้อีก ผมคิดว่าวันนี้จะ perfect กันนะแต่ไอ้ปืนนี้โอเคอยู่ไอ้ปืนที่ผมถืออยู่ใช้ได้อยู่
เก็บเล่นมีเยอะ
โอเค ผมต้องรอมันออกไกลๆนะครับไม่งั้นตรงนี้มันจะเดินเข้า safe
เลือกฟักเนี่ยใครเลือกฟักเนี่ย
มันหาตัวคนทำอยู่ หาตัวคนทำอยู่ คนทำอยู่ไหนอะฟิก คนทำอยู่ไหนน้อง
โอ้ไม่ไหวกับกูหรอกมึงกราบตีนกูเหอะนะ
มึงกล่าวตีกูเถอะนะ
อ่ะแล้วกูถ้ากูชนะกูขอสักพันบอลได้ไหม อ่ะแล้วถ้ามันไม่ให้แบนเลยนะ
<laughs> ไอ้ฟิกหาคนทำไม่เจอ
โอเค
หันหลังเหรอมึง
ดูแม่งเล่นดิดูแม่งเล่นดิ ชนะพงอ่ะไม่เล่นละกูไม่เล่นละ
ชนะพ่อมึงอะ
คุย
ชนะพ่อมึงอะด่าเด็กไอ้เทิร์ฟเฉย
เหี้ย เย็ดแม่หลายรอบแล้วด้วยไอ้เหี้ย สัตว์คุยแม่ง
ไอ้ฟีหัวร้อนจีอ่ะ
ดูแม่งเล่นดิเหี้ยเล่นลิ้นไง
<laughs> มันไม่ไหวแล้วอ่ะ เอ้ยมึงจะรีบปิด stream ไปไหนหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล นี่ไงวะ นี่ผมเจอไอ้ฟิกละผมล็อก target ไปแล้ว แม่ก็ตัดพออะ เฮ้ยไอเวนเอ้ยผมไม่น่าออก stream ไม่จุ้ยเลย
เป็นไงอะ ชอบใจไหมล่ะไอ้เหี้ย มึงแกล้งคนมึงก็คงจะมีความสุขอะนะ
ชอบใจไหมล่ะ มันมายังวะ
ไอ้เหี้ย
แต่ข้อดีคือมันยังหาคนทำไม่เจอเนี่ยแหละในเซิร์ฟอะ
เรียกกูหาพ่อมึงเหรอ สัตว์
เดี๋ยวผมไปย่อใส่มันก่อน
เหี้ย
ดึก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 
อะไร
อะไร
มึงเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยคนที่ชนะมันด่ามันไม่หยุดเลย
อะไรน้ำอยู่หนึ่งพ่อมึงอะมึงดูมันยิงกูมึงไม่ต้องไร้สาระไอ้เหี้ย
สกอร์คุณนำอยู่หนึ่ง
เต็มระบบพ่อมึงอะไอ้สัตว์
ไอเด็ก
กูจะงัดหน้ามึงไอ้เหี้ย
เฮียนั่นนับสกอร์ที่ไอฟิกแพ้ด้วย
คุย มึงเห็นขี่แม่มันอะแบบฟิตอะกูแฉลงงัดขี่ขาดอะไอ้เหี้ย
เอาแฉลงงัดมึงใจร้ายจังวะ
ยึดแม่ คุยไร้สาระได้เหี้ยเนี่ยแม่งไอ้เหี้ยภูมิยิงกู
โอเค ไอเฮียภูมิยิงกู อะไรก็กู คิดไม่ออกบอกภูมิหมอ
ไร้สาระไอ้เหี้ยเด็กขอบ safe zone ดีกว่ากูชิวได้ ชิวมัดฟักไอ้เหี้ย
เป็นเด็กขอบ safe zone เดี๋ยวถ้ามันเป็นเด็กขอบ safe zone ผมจะยิงแม่งให้เด้งออกเซิร์ฟ ชึบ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 
จบแล้วจี
จบสักที มาบอกว่าจบสักที
อะไร
เดี๋ยววะไอ้ฟิก
อ๋อ มึงตามไปให้กูโดนฆ่าเหรอกูไม่ออกนะ safe zone น่ะ
เดี๋ยววะอ๋อมันหายไปไหนของมันวะ
กูขอละเฮ้ยกูจะหนึ่งหนึ่งกันอย่าเพิ่งยุ่งได้ไหม
โอเคเจอไอ้ฟิกละ
ไปจบนะชุดเดียวหลับ
เอ้ยเอาวะ
เอาใครยิงไว้เฮีย มึงจะยิงหาแม่มึงเหรอไอ้เวรเอ้ย
เดินถอยหลัง
เวรตะไลชาติหมา
เดินถอยหลังไอ้เหี้ยฟิกว่ายน้ำกลับหลัง
อุ้ยเล่นอีกแล้วนะดูแม่งเล่นดิ
ว่ายน้ำกลับหลัง
เฮียถอยหลังกลับบ้านเลย ถอยทับถอยทับ
ถอยหลังกลับบ้าน
ถอยทับถอยทับ ด่วนเลย เฮียเป็นไงยิงทีเซิร์ฟค้าง
ถอยหลังกลับบ้าน
ดิงจริงยิงทีเซิร์ฟค้างคนหลุดออกหมดเลย
เอ้ยมันจะออกไหม เอ้ยมันออกมันออกมันออก
ก็คงจะเหลือแต่กู เฮ้ยกูเป็นธานอสเหรอวะ
มันมองมันวิ่งกลับ
เฮ้ยทำไมกูไม่หลุดกับเพื่อนล่ะกูเป็นเทพเจ้าธานอสเหรอ
ทำไมกูไม่หลุด
ได้เล่นดิเหี้ยกูเป็นเทพเจ้าธานอสกูอยู่ในห้วงเวลากูดีดนิ้วทีอ่ะคนหลุดทั้งเซิร์ฟเหลือกูอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวกูงง
กูงงมันหาคนทำมันไม่เจอ
ยิงหาพ่อมึงนี่เวียนเนี่ย
มันไปไหนวะ
สัตว์นรก กูบอกแล้ว อย่าให้กูดีดนิ้วมึงดูได้คนหลุดทั้งเซิร์ฟยกเว้นกู
เย็ด
ยกเว้นกูกับไอ้เหี้ยนี่เพราะว่ากูไว้ชีวิตมันไว้
เย็ด
กูบอกให้เขาไว้ชีวิตมัน
กูไว้ชีวิตมัน
กลัวมันเข้ามาในห้วงเวลากูไง ไม่ได้ขี้โม้แดกกูแดกกูอยู่
เหี้ยฟิกมันของจริงจังวะ
เจอกูดีดนิ้วทานอสหลุดทั้งเซิร์ฟกูงง
แต่ผมรอมานะผมจะยิงแม่งให้เด้งออกเกม
ว่า กูดีดนิ้วกูบอกเลยหยุดเวลาให้กูมาย้อนมาอดีตชาติ
ลองไว้ชีวิตนะ
อันดับแรกมึงต้องแหกขี้แม่มึงแล้วเอาหัวมุดกับ
คำด่าเฮียฟิงแม่งแรงทุกคำเลยวะ นี่ ผมจะหนึ่งหนึ่งกับมัน
โอเค คุยละ
เตกได้เหรอมึงกูเนี่ยแหละคือคนบันดาล
อ่ะถ้าพวกมึงเอาอีกกูดีดนิ้วจริงนะ
เออดี
มึงเล่นเฮียอะไรวะ กูกำลังโม้ กูกำลังโม้
กูกำลังบอก
กูกำลังได้หน้า
กูกำลังได้หน้า มันได้เหี้ยอะไรของมันวะ
กูกำลังได้หน้าเลย
มันโม
ไอ้เหี้ยนี่ขัดจังหวะกู เย็ดแม่ดูได้กูโม้ให้เขาอยู่เด็กๆน้องๆหนูๆกูดูอยู่
เย็ดแม่อย่างแอค
มึงจะยิงหาพ่อหาแม่มึงนี่เวนเด้ย
โอ้
เจอตัวจริงกูใส่แม่งได้ไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้
ปากดีเย็ดแม่
ตัว ไอ้เหี้ยฟิกจากกับลูกหมาเจอผมมันจะใส่เลยเหรอมันนักเลงเกินไปหรือเปล่า
เวย ห้องเหี้ย เวยกะหรี่เหี้ย
มันยังไม่รู้นะว่าตอนเนี้ย
ดีดนิ้ว ใน
ผมพูดจริงๆนะว่าตอนเนี้ยไอ้ฟิกมันยังไม่รู้นะครับว่าไอ้ตัวไหนเป็นคนแกล้งมัน ที่มันรู้อย่างเดียวก็คือผมเป็นคนแกล้งแต่มันไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยตัวไหนมันเป็นคนยิงนี่มันออกไปอีกแล้ว โอเค ตึ๊ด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  เอาแบนเดดอันนี้ไม่ใช่ต้องใช้อันนี้ ปึ๊บ
โอเค
ไหนวะ ผมจะดึงแม่งออกไปเลยดีไหม
กูรู้ว่ามันล่องหนอยู่แถวนี้เดี๋ยวกูใช้พลังทานอสให้ดูกูจะเผยตัวตนมันออกมาต่อหน้ากูมึงรอดูกูใช้พลังทานอส
กูรู้ว่ามันล่องหน ไม่มันจะไม่รู้เลยว่าผมคือไอตัวกระจอกกระจอกงอกง่อยนี่เดี๋ยวผมกดดึงมันนะแม่มันงง อะไรวะ คือ มันงงมันงงมันโดนดึงงงงง มันงงกันนะว่าใครดึง นี่เผยตัวตน
มากูดีดไอ้ภูมิออกมาต่อหน้ากูละมึงเห็นไหมเนี่ยมานอนคารวะกราบตีนกูละเมื่อกี้
นี่
ไอ้เหี้ยภูมิกูบอกให้มึงกราบตีนกู
นี่นักเลงเหรอ
โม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 มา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 ลูกมามาภูมิมา โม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  กระจอก
ได้ไอเด็กสัตว์นี่
เหี้ย เรียกไม่มาก็เรื่องของมึงละกัน
เดี๋ยวกูจัดให้ละกันเรียกกูใช่ไหม
พลังทานอสพ่อมึงอะ
มึงเรียกกูใช่ไหมได้เนี่ยแหละกูเอง นี่แหละกูเอง
พนมมือ อะไรครับเขาเรียกว่าเสกคาถาเป่าคาถาแล้วก็ดีดนิ้ว
มึงเรียกกูใช่ไหมไอสัตว์มึงเรียกกูเหรอ
อย่างนี้ไงทำไม
ฮะ
เออเป็น
เรียกกูใช่ไหม
เล่นกูก่อนนะ
เรียกกูใช่ไหม มึงเรียกกูใช่ไหมไอ้สัตว์
มึงจะยิงหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอลูกอีกะหรี่ล่าลุยใจล้านใจบาป แล้วกูอยากรู้ว่าไอ้เหี้ยแอดมินมันชื่ออะไรวะเดี๋ยวกูจะกระทืบปากมันอ่ะไอ้เหี้ย
มึงเรียกกูใช่ไหมไอ้สัตว์ฮะ มึงเรียกกูใช่ไหม
คุยสรรหาทำแล้วมึงไงโง่เว้ย สัตว์เลยไม่ไหวแล้วด้วย
คิดถึงกูเหรอ
เหี้ย แล้วมึงคุยอะไรอ่ะแล้วมึงคุยอะไรอ่ะมึงคุยอะไรแล้วมึงคุยอะไรไอ้สัตว์แล้วมึงคุยอะไรมึงเก่งเหรอฮะ
เดี๋ยวผมจะบอกมันว่ามันเป็นชาวนาเมกเหรอ ทำไมถึงชอบ teleport ไปทั่ว ไอ้ฟิก มึงเป็นชาวไซย่าเหรอกูเห็นมึงชอบกระเด็นออก map อะ แค้นไอ้เหี้ยฟิกแค้น โอ้โหคนรอกระทืบไอ้ฟิกเป็นแสน
เก่งไม่ใช่หรอ เก่งไงเฮียเจอกูจัดหนักเลยเฮียคุยเก่งไง
เจอกูจัดเฉย
เก่งทำทรงเก่งไอ้เฮีย เจอกูใส่ทีเดียวน็อก
มึงเก่งแค่กับกล้องแค่นั้นแหละไอ้ฟิก
จะลุมฆ่ากูเหรอไปละ เฮ้ยกูจะโดนลุมฆ่าไอ้เฮียคุย
กูจะโดนลุมฆ่า
ได้กินตุตุไอ้เฮียดิดเลกูไอ้เฮีย
มันจะไปแบบไหนวะ
ใครจะโง่ไปให้มึงโดนเกลียนวะ กูถามมึงนี่สภาพมึงอะไอ้โง่เอ้ย
สภาพ
คนอย่างกูนะ ไม่โง่ให้ใครเกลียนง่ายๆหรอก
นี่ นี่
ถ้าจะเกลียนอะ ต้องคิดสมองมาเยอะๆ
เย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เผยตัวตนให้กูรู้ว่ามึงเป็นภูมิ
้ เออมึงรู้อยู่แล้ว
ที่แรกกูนึกว่าแอดมินหรอกกูว่าจะไม่ไปไหนละถ้าเป็นแอดมินอะแต่กูรู้ว่ามึงเป็นมึงไงกูก็เลยล็อกหลบไง โง่ มึงไม่น่าเผยค่าแท้มึงออกมาว่ะ
มึงมันฉลาดจริงๆว่ะ
เอาจริงๆนะภูมิ มึงมันโง่อะเอาง่ายๆ
นี่
ที่เฟไปจากมึงก็เพราะมึงไม่คิดที่อะไรก่อนไงมึงโง่
โอ้โห โดเนทโคตรแรง
อีดอก วันนั้นกูเห็นเอาคลิปลง ไอ XNA อะไรเนี่ย
นะวะ
กูเห็นลงในทวิตเต็มเลยเฮียคลิปอีเฟโดนลุมนี่กู
โอ้โห
ทั้งเก้าลุมเย็ดอีเฟอีดอกนั่นน่ะเฮีย
โอ้โห
ควายโง่ หวังว่ากูจะลงไป safe zone ทำไมไม่มีคนล็อกกี้กูก็เล่นได้ครับทำไมกูเล่นกูคุยคนเดียวครับ
ไม่มีคนล็อกกี้กูก็เล่นได้
เฮียไม่อยากคุยกับหมาเฮียสมเพศว่ะ และไอตัวมึงบ้างนะ
เดี๋ยวผมจะด่ามันได้สัตว์ปากดีกูใช่ไหม มึงหนีไปไหนเฮี้ยหมาปักตัวน้อยฮะหนีกูทำเฮี้ยอะไรเฮี้ยโง่ ไอ้หมาปักมึงจะไปไหน มึงอะโดนกูแน่ ไอ้หมาตัวน้อย มานี่นี่ไอ้หมาน้อย แม่งด่ากูแน่เลย
โดนแม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยอีเฟอีเฟโรนิโกอังเก้ายันอีดอกอ่ะ เฮ้ อีเฟมึงนี่มันโง่กูสะใจอ่ะที่ดิหนีมันได้แล้วกูด่ามันนะ
เย้ มันดิ กูสะใจ
เอาตรงๆนะมึงเล่นที่อะไรให้อีเฟฮะ
มันสะใจทำเหี้ยเลย
ชาติหมา เดี๋ยวกูเอายาไปพันอันเลยกูให้มึงนั่งยิงกูเลยไอสัตว์มา กูให้มึงนั่งยิงกูเลยมา ยิงกูดิกูจะเอายามาพันอันอะ
นี่
อยากโดนยิงอยากโดนยิงขอที่เบ้าหน้านะอีควายเหี้ย
โอเค อินเฟอร์
โง่ควายกระบือ อีกะหรี่เหี้ย
มันด่าไม่หยุดเลยว่ะ
ชิวบักมันฟักเกอร์เฮียอีสงสัยแค้นกูหนักไงเอากูไม่ลงไง
ไอ้เหี้ยหมาน้อยมึงจะไปไหน
โง่ชิบหายนะมึงอ่ะโดนกูสเต็ปล็อกหลบ
มึงเป็นชาวมึงเป็นโกคูป่ะกระเด็นออกเซิร์ฟได้อะปุ้ง
อะไรลงมาเฮียอะไร กูถือยา100ช่องอ่ะเอาเดเอาเดเอาเด
กระเด็นออกเซิร์ฟ
ยิงดิยิงดิ กูบอกให้มึงยิงเอียเฟอีดอก อีเฟโรนิโกทั้งเก้าลุมเย็ด
กระเด้งออกเซิร์ฟ
ขอบใจนะที่ให้กูดิดอะแต่ไม่ต้องว่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้ผลและการดิดอะกูขอบคุณกูว่าจะดิดหนีมึงตั้งนานแล้วอีโง่ เหี้ยโง่ชิบหาย มึงตามกูให้ได้นะอีดอก
มึงตาม
รอมึงตามกูอะ เอ้ย
โอเคเจอกู
รอคนมีใจตามมาฆ่าเว้ย
เย้รอคนมีใจเมื่อวานผมเห็นมัน test กันอะมันลอยขึ้นฟ้านะเว้ยแต่ทำไมพอมาถึงคิวกูมันไม่ลอยขึ้นฟ้าวะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะไอเวนเอ้ย อ่ะเดี๋ยวผมดูนะว่าถ้าไปชี้กำแพงมันจะเป็นยังไง มึงรอเลยไอ้ฟิกมีคนรอมาเสิร์ฟมึงแล้ว
ยิง ชิวเว้ยชิวเมกาชิวเมกาชิวเมกา ทำไมโง่เสือกครับเสือกไอ้เหี้ยนี่ไม่ต้องเสือกนะครับสอดไส้ซาลาเปา
โดนคนลงตามลงมาเสิร์ฟ มีคนมาเสิร์ฟ
อย่ายิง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 อ่ะถ้ามึงยิงกูไม่กูปิดตีมละแค่นั้นแหละ
กูปิดทีมแล้วโอ้คน
ได้ ทรยศหักเหลี่ยมกูเองนะ ทรยศหักเหลี่ยมกูเองนะ
โอ้โหคนตามมาเป็นแสน
เป็น แล้วแต่นะเป็นพวกกูแล้วจะทำแบบนี้กับกู เป็นพวกกูแล้วจะทำแบบนี้กับกูกูคงไม่เล่นด้วยละพอละกูไม่เล่นกับพวกมึงละไอ้เหี้ย
เป็นพวกกู
กูจะทำพันนี้
มันไม่เอาของมานี่หว่า
ขอบใจไอ้เหี้ย
ติดบั๊ก
มันโง่มันโง่มันโง่
มึงก็ไปบั๊กกันทำไมอ่ะ
หากูไม่เจอดิควายเอ้ย
คือผมมีแอดมินอ่ะ
คุยมึงโง่จังวะ ฮะ มึงโคตรกระบือเลยมึงรู้ตัวมึงบ้างไหม สว่างไอ้เหี้ย
มึงไม่รู้เหรอว่ากูดึงได้ฮะไอ้หนู
ให้กูเข้าไปช่องแคบบาลาบักไอ้เหี้ย
คือมันไม่รู้เหรอผมดึงมันได้มันเข้าไปแอบก็เท่านั้นอ่ะ
นะครับ ดึงออกมาหาแม่มึงอ่ะ จริงๆดึงออกมาให้เขาลากฆ่ากู เป็นกูว่ามันก็มองเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะที่แบบให้เขาฆ่ากูเนี่ย
แคท
จริงๆนะ มึง กูว่ามึงคงเสียสติหรือขาดสติอะไรสักอย่างเป็นวงเป็นบ้าเป็นอะไรไปทั่วแล้วมึงเนี่ย
มันแค้น ไอ้เชี่ยฟรีแคน
ว่ามึงไม่น่าเกิดมาเอาง่ายๆนะ
โอ้โห
เชื่อกูนะ เชื่อกู
ผมอยากเปิดไมค์ด่ามันได้ว่ะ
ไม่น่าเกิดมาจริงๆกูพูดตรงๆจากนี้เลยจากปากกูเลย
บ่นอะไรมึง
กูว่าอย่าเกิดมาดีกว่านะเฟียนะ
ไอ้เชี่ยโง่
โลกจริงๆนะ เกิดมาแล้วมึงมาทำแบบเนี้ยไปตายไหนก็ไปไปอีเหี้ยเฟ
โอ้โห
ดอก
ไอ้เหี้ยแล้วมึงด่าเขาทำไมอ่ะ
หลี่ เหี้ย เซิร์ฟลงไม่ได้โคตรโลกีเลย เหี้ยอะไรบ่นอะไรมึง ไอ้เหี้ยโง่โง่แม่มึงครับลุยสัตว์แล้วลูกชาติหมาอีเวนกูนอนชิวอเมริกาเลยอะเป็นเหี้ยเลยอะอยากโดนล่าว่ะ
ไหนวะ บ่นเฮียอะไรมึงไอ้เฮียฟิกไอ้เฮียเตี้ย
มึงควรถามตัวมึงเองไหมว่ามึงเล่นเหี้ยอะไรฮะ
ไอ้เฮียโง่
มึงดูสภาพมึงด้วยมึงเล่นเหี้ยอะไร
มึงทำอะไรกูได้มึงทำอะไรกูได้ไอ้เฮียโง่ฟิก
เล่นไม่รู้เรื่องมึงอะ
ไอ้หนู มึงอยากโดนกูถีบมึงกระเด็นปะไอ้โง่โดนเตะทีออกแมปอะ
เล่นไม่เข้าเรื่อง อ๋อ มึงใส่กับกูไหม มึงอ๋อ มึงใส่กับกูไหม มึงนอกจอไหม
ก่อนมึงจะมาต่อยกูนอกจอไอ้ฟิกมึงเลิกปีนขึ้นเตียงก่อนเถอะไอ้โง่ไอ้ควาย
อยากโดนถีบอ่ะ กูอยากโดนถีบอ่ะ อยากโดนถีบอยากโดนวงกาวงล้อมึงเนี่ยอยากโดนอีเวขึ้นคอมอย่างเงี้ยเอ้ยกูว่าสุดดีว่ะ
มึงยังเล่นสวนสนุกเด็กอยู่เลยมั้ง
อ๋อ ปีนขึ้นเตียงพ่อแม่มึงในอีเวน
ไว้มึงเลิกเล่นไอเนี่ยชิงช้าสวรรค์แล้วมึงค่อยมาไอ้นี่กับกูแล้วกันแบบมึงแบบแม่หนูอยากเล่นบ้านลมอ่ะมึงเลิกแบบนี้ให้ได้ก่อนค่อยมาต่อยกูแล้วกันไอ้เหี้ยโง่
เวนจริงอ่ะ มึงมีอะไรที่มึงจะเอากับกูไหมล่ะ ฮะ สักยกไหมล่ะไม่เสียหายหรอก เอาไหมล่ะ ชิงช้าสวรรค์พ่อมึง ชิงช้าสวรรค์เหรอชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์
มึงยังเป็นเด็กติดบ้านลมอยู่เลยมึงมาด่าเหี้ยอะไรกูไอ้เหี้ยฟิก
นี่คือคำสั่งจากมึงกูก็ไปละค่ะเหี้ยคุยสัตว์ไอ้ละปัดตีนแค่นั้นแหละเจอกันเด้อ ชาติหน้าเด้อเหี้ยฟอยเหี้ยฟรี
โอ้โหเหี้ยมันแล้วมึงไปด่าเขาทำไมอ่ะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอันนี้เพิ่งแบบ simple นะครับของเกียนผมเนี่ยมันยังไม่ perfect นะแต่ว่าถ้า perfect ผมมั่นใจว่าเกรียนมากๆแต่อันเนี้ยคือเวอร์ชันเหี้ยมัน fail โอ้โหเหี้ยแต่ก็ได้อยู่นะครับก็เจอคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆผมไม่เล่น GTA ละ เดี๋ยว WarZ มึงเจอกูได้นะกูพา clan กูมาแล้วอีเวน บ๊ายบาย